พาชม ฟอร์ดมัสแตง สองจุดสาม eco Boost สองพันสิบหก พี่น้องโอ้ยอยากอายพี่น้องกูเกิดมาทั้งชีวิตกูกับมาเคยได้รีวิวจังเทือมือนี่กูได้มีโอกาสรีวิวครับผม ฟอร์ดมัสแตง นะครับปี สองพันสิบหก รถเจ้าของป้ายแดงมือเดียว รถคันนี้มาจากอรัญญประเทศบ้านเฮานี่เองครับ สระแก้วนะมือนี้เสี่ยยะสิพามารีวิวตัวนี้ครับมาพาชมแม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุดครับผมโคตรหล่อราคาขายออกใหม่ป้ายแดงจากบาทหูบอ
จากบาทครับ
สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะพอมาเป็นรถของเสี่ยยะเสี่ยยะขายเองขายจากบาทหูบอ
โอ้โห ขายเท่าไหร่
เอาแบบรถแบบเป็นล้านเลย
อ่า
รถธรรมดาเราไม่ลด
อ่า
ลดจากป้ายแดงไปสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันราคาตั้งขายหน้าโชว์รูมครับพี่น้องนะ โคตรหล่อเอาดูภายใน
งง รถสองล้านไหนไหน
ก็ลดจากหนึ่งล้านลงมาสองล้านไงโอ้ลดจากสามล้านลงมาเออลดล้านหนึ่ง
โอ เค เออ โอเค
อ่าโอ้ยกูก็บอกไทยบัดของเนาะนะดูภายในหน่อยสวยๆเลขไมล์ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โลครับผมออปชั่นภายนงภายในจัดหนักจัดเต็มกุญแจเป็นรีโมทกระจกปรับไฟฟ้าชุดแต่งม้าแต่งรอบคันครับนี่กุญแจมันเด้อนะพวงมาลัยม้าแต่งรูปหล่อครับเปิดห้องเครื่องให้พี่หน่อยนิดนึงนะพี่ก็เรียนน้อยนะไม่สามารถเปิดเองได้ครับผมนะดูรอบคันครับสีแดงสาดเลือดหมูสามารถจัดไฟแนนซ์โอนเล่มทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้เลยราคานี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สอง เอ่อ สองล้านห้าแสนอุ้ย
สอง
เสียขายสองแสนเหรอ
ตกใจอีก
ตกใจหมดตื่นหมดพี่น้อง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับผมยังไม่พอเอาส่วนลดพิเศษจากเสี่ยยะไปเลย
อ่า
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทไหวไหม
โอ้โห
เหลืออยู่เท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
สองล้านสามกว่าสองล้านสามแสนกว่านะโคตรสวยเลยดูดิ รอรอ มาดทรงเสียมาดทรงป๋ามาดทรงซอต้องจับแล้วจ้ะรถฟอร์ดมาแต่งราคาจับต้องได้ผ่อนหลักหมื่น สี่หมื่นไหวไหม ไหวก็เอา ดูดิ เครื่องเดิมๆ สวยๆครับ ขาวจั๊วะ นิ่ม เมี่ยง อัตราการวิ่งครับ จดมาแล้ว เขาให้ข้อมูลมาแล้ว เป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ ความเร็ว สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มึงวิ่งป่านนั้น มึงขึ้นรถไฟฟ้าเถอะนะถ้าวิ่งขนาดนั้น เอาแล้วคนชอบทรงแบบสปอร์ตเขาก็จะก็เขาจะขับเนาะนะ แต่ว่าขับเต็มที่ก็เซยานี่ขับได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับไวกว่านั้นโอ้ตาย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 แล้วกูตายแล้วแต่ประมาณนั้นนะครับ สองร้อยสิบสาม กิโลเมตร สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามร้อย แรงม้า กับ ฟอร์ดมัสแตง สองจุดสาม eco Boost ปี สองพันสิบหก ราคาขายนะครับ ย้ำอีกที สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท มาจากเสี่ยยะเอาส่วนลดไปแสนห้าหมื่นบาท เหลือขายแค่ สองแสนสามหน่อยๆ ฟรีดาวน์นะครับ ผมไม่ขอโทษขอโทษ ฟรีดาวน์อ่าเรื่องการดาวน์เดี๋ยวคุยหลังไมค์เพราะว่า
ขึ้นอยู่กับเครดิต
อ่าขึ้นอยู่กับเครดิต บางคนก็ซื้อระดับนี้ก็ต้องมีเงินดาวน์จับต้องได้นะครับผมนะ เอาใครอยากได้รถหรูรถสปอร์ตนึกถึงเสี่ยยะจัดให้ รถบ้านรถซิ่งก็ยังซื้อขายตามปกติ วันนี้ขอยกระดับฐานะตัวเองขึ้นมานิดนึง จับต้องรถหรูรถสปอร์ตสไตล์ผู้บริหาร สไตล์หนุ่มเล้าหนุ่มเกาหลีหนุ่มญี่ปุ่นหนุ่มจีน มารีวิวกันครับพี่น้อง เอาส่งทั่วไทยเหมือนเดิม เอาถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับผม แก้ว